สวัสดีค่ะ สำหรับวิชานี้นะคะ วิชาทัศนศิลป์นะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาศิลปะนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เรื่องศิลปะในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยครูเนตรนภา ชุวานนท์ค่ะ หนึ่ง เส้น เส้นมีสองชนิดนะคะ ประกอบไปด้วยเส้นตรง เส้นโค้งนะคะ เส้นทั้งสองชนิดมีหลายลักษณะ เช่น เส้นตรงแนวตั้ง เส้นตรงแนวนอน และเส้นตรงแนวเฉียงค่ะ เส้น เส้นประกอบไปด้วย เส้นในธรรมชาติ เส้นในสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น และเส้นในงานทัศนศิลป์ค่ะ เส้นในธรรมชาติ คือเส้นของสิ่งต่างๆที่อยู่ในธรรมชาติที่เราสามารถสังเกตเห็นได้ว่าเป็นเส้นลักษณะใด ตัวอย่างในรูปภาพนะคะ ลักษณะของเส้นตรงแนวนอนที่เกิดจากท้องฟ้าตัดกับน้ำทะเลค่ะ โค้ง เส้นโค้งในธรรมชาตินะคะ ตัวอย่างเช่นลักษณะของรูปของเปลือกหอยนะคะ ก็จะมีเส้นโค้งของเปลือกหอยเป็นส่วนประกอบนะคะ สองนะคะ เส้นในสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น คือเส้นของสิ่งต่างๆที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น และเราสามารถสังเกตเห็นได้ว่าเป็นเส้นลักษณะใดนะคะ ตัวอย่างในรูปภาพนะคะ ก็คือเส้นโค้งของเสาไฟนะคะ ลักษณะเส้นโค้งของถนนนะคะ ลักษณะเส้นตรงแนวตั้งของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ ตามรูปภาพนะคะ รูปภาพที่มีส่วนประกอบของเส้นตรง เส้นโค้ง และเส้นหยักนะคะ ตัวอย่างเช่น ภาพวาดของรูปบ้านนะคะ อาจจะมีส่วนประกอบของเส้นตรง ไม่ว่าจะเป็นหน้าต่าง หลังคา หรือรูปของประตูนะคะ แล้วก็รูปภาพที่สองนะคะ มีส่วนประกอบของเส้นโค้ง ไม่ว่าจะเป็นในรูปของพระจันทร์ รูปขนมปัง รูปไข่ดาว แล้วก็รูปที่เป็นรูปท้องฟ้าค่ะ รูปภาพที่มีส่วนประกอบของเส้นตรง เส้นโค้ง และเส้นหยักนะคะ ตัวอย่างเช่นรูปที่หนึ่งนะคะ เส้นโค้งก็ประกอบไปด้วยรูปภาพของ รูปไข่นะคะ รูปของไก่นะคะ แล้วก็เส้นโค้งนะคะ ของรูปเปลือกไข่นะคะ เส้นหยักของรูปเปลือกไข่ที่ ลูกไก่กำลังฟักตัวนะคะ แล้วก็รูปที่สองนะคะ รูปแตงโมนะคะ ก็จะมีทั้งเส้นโค้งของเปลือกแตงโมนะคะ เส้นโค้งของเมล็ดแตงโมนะคะ หลังจากที่เราได้ศึกษาเนื้อหาในเรื่องของเส้นโค้ง เส้นตรง แล้วก็เส้นหยักนะคะ ครูก็จะฝากใบงานให้นักเรียนหนึ่งใบนะคะนำไปปฏิบัตินะคะ หลังจากที่เราได้ศึกษาเนื้อหาไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นแล้วก็เลขที่ให้ชัดเจนนะคะ อ่านคำชี้แจงให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ทำใบงานได้เลยค่ะ